อาหารแลงของยายจันทร์พาแซ่บพี่น้อง แจ่วสองถ้วยพุ้น ปลาทูทอด ไข่ทอด อาหารแห้งๆ มีแจ่วสองอย่าง แจ่วตาแดง พริกป่น บีบมะนาว น้ำปลา แจ่วปลาร้าบอง ปลาทูทอด ทอดไข่ ส่ำนี้ล่ะจ้า อาหารมื้อนี้ อาหารแลงของยายจันทร์พาแซ่บ กินแบบพื้นบ้านเฮา นั่งกินอยู่ในครัวนี่ล่ะจ้า กินอาหารบ้านๆ กินแล้วก็นอน พี่น้องอย่าคิดหยังมากมาย กินแล้วก็นอนจ้า อาหารบ้านเฮา กินส่ำนี่ล่ะจ้า พออยู่ได้ อย่ากินหลายเนาะค่ะ ประหยัด ประหยัด รายได้บ่ทันได้มี พี่น้องอดเอา กินยอมๆ ไปก่อนเนาะค่ะ กินไข่กินปลาทูนี่ล่ะ แนวมันแซ่บ กินง่ายๆ ของแซ่บเมืองอีสานเฮาก็คือแจ่วบองนี่ล่ะจ้า แจ่วปลาร้าบองพี่น้อง ผู้บ่มักก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นบ่กินปลาร้า บ่กินแจ่ว เฮาก็กินของเฮาแบบนี้ คือเมนูแบบง่ายๆ เลยมื้อนี้ ของแห้งๆ อย่าคิดหยังมากมายพี่น้อง กินแล้วก็อิ่มคือกันนั่นล่ะ กินดีกินแซ่บก็แม่นอยู่ เฮาบ่มี เฮาก็กินไปตามเฮานั่นล่ะเนาะ มีปลาทูก็กินปลาทู มีไข่ก็กินไข่ ผักก็หลายหลาย บ่ได้เอาออกมาพี่น้อง ผักก็อยู่ในถุง ผักก็ทั้งมีผัก ทั้งมะเขือ ทั้งบักแตงก็มีอยู่ หากบ่ได้เอาออกจากถุงเนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงไว้ ผักก็ได้ใส่ตู้เย็น ยามสิกินก็จั่งไปเอานั่นผัก ผักหลายเต็มถุงอยู่ค่ะ เอา เมนูมื้อนี้ก็ได้เนาะ ให้พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้ะ ทอดปลาทูนี่ก็แซ่บแล้วเนาะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ ทอดกรอบๆ หอมๆ ข้าวร้อนๆ ข้าวสวยจานหนึ่งเนาะค่ะ กินข้าวกับแจ่วกับข้าวสวยเด้อจ้ะมื้อนี้ ส่ำนี้ล่ะจ้า ยายจันทร์พาแซ่บอีกแล้ว แซ่บแบบบ้านๆ แซ่บแบบฉบับของเฮาจ้ะ ยายจันทร์พาแซ่บ กินอะไรก็แซ่บ กินอะไรก็อร่อยเนาะค่ะ กินแจ่วก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยายจันทร์ก็พากินข้าวกับแจ่ว เมนูบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า ของแซ่บเมืองอีสาน แจ่วบองปลาร้าอย่างดีเลยพุ้นนะ ตำเองพี่น้อง ใส่หอมใส่กระเทียมจี่ แล้วก็มาตำโป๊ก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 โลด กินส่ำนี่ล่ะจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณนะคะ ยายจันทร์พาแซ่บก็ขอบคุณทุกทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชมคลิปแบบบ้านๆ เนาะค่ะ คนบ้านๆ เฮา คนบ้านนอกบ้านนา กินข้าวก็กินอยู่ในครัวจ้ะพี่น้อง มานั่งลี้กินอยู่ในครัว ส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณในการรับชมค่ะ